สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด แฟนเขมรคอมเมนต์เดือด หลังไทยเอาคืนบรรจุมวยไทย แทนกุนขแมร์ซีเกม 2025 ความเคลื่อนไหวซีเกม 2025 ที่ประเทศไทย จะเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดกรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา ซึ่งนับเป็นการรับไม้ต่อจากประเทศกัมพูชา ก่อนหน้านี้มีการยืนยันแล้วว่า กีฬาพื้นบ้านในซีเกมหนนี้จะเหลือแค่ 4 ชนิด และแต่ละชนิดจะชิงชัยได้ไม่เกิน 8 เหรียญทอง ซึ่งกฎดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงธรรมนูญฉบับใหม่ จากการแข่งขันซีเกม 2023 ซึ่งล่าสุด นายกองเอก ชัยภักดิ์ สิริวัฒน์ รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในฐานะ CEO สหพันธ์กีฬาซีเกมยืนยันว่าจะไม่มีการจัดกุนขแมร์อย่างแน่นอนในการแข่งขันอีก 2 ปีข้างหน้า แต่จะใช้มวยไทยลงแข่งแทน ทำเอาแฟนกีฬากัมพูชาออกโรงเดือด ในโลกโซเชียลกันยกใหญ่ โดยพวกเขานั้นต่างมองเป็นทิศทางเดียวกันว่าอยากให้กุนขแมร์ได้แข่งขันต่อ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าไร้สาระเอามาเทียบกันได้ไงกุนขแมร์น่ะเกิดมาเพิ่งจะเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิตก็กีฬาอนุบาลที่ผ่านมานี่เองถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าที่จริงน่ะอยากให้บรรจุกันได้ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไปแต่ห้ามใส่ไปในเหรียญรวมก็คือสาธิตเท่านั้น ถ้ายังไม่รับรองเป็นกีฬาหลักแค่นี้น่ะก็เลิกทะเลาะกันแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแหกปากออกมาสิตะโกนออกมาอย่าอั้นเดี๋ยวอั้นน่ะเดี๋ยวตายนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จัดอะไรไทยก็ไม่ขัดขอให้มีกฎกติกาเป็นของตัวเองไม่ใช่คัดลอกเอากฎกติกาของเขาตัดเขาออกมันถูกต้องที่ไหนถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขแมร์คืออะไรมันเป็นกีฬาที่เขาเล่นกันที่ต่างดาวหรือครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามวยไทยมันเป็นกีฬาของไทยอยู่แล้วเรื่องอะไรจะเอากุนขแมร์มาแข่งแทนของไทยเชิญไปเต้นรำกันเถอะค่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจะเดือดทำไมน่ะ รอวนไปอีก22 ปีค่อยเอามาบรรจุใหม่แล้วกันนะถึงตอนนั้นน่ะอาจจะสาบสูญหายไปแล้วก็ได้ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มวยเฮงซวยใครไปยุ่งด้วยน่ะก็เดือดร้อนหมดแหละ มันจะสู้มวยไทยที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกได้ยังไงเขมรน่ะอย่าส่งมาแข่งมวยไทยนะเพราะเขมรไม่มีมวยไทยแล้ว โดยทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจดังนี้ครับ ซึ่งเป็นการแคปภาพ เป็นการโพสต์ของคนเขมรที่โพสต์ข้อความใส่ร้ายไทย โดยมีข้อความว่า จริงหรือไม่ที่ไทยกำหนดให้นักเตะ ต้องอยู่มหาวิทยาลัยถึงจะเป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ 33 ต่อไป ไม่มีหมู่บ้าน คอนโดมิเนียม เหมือนในกัมพูชา และจ่ายค่าที่พัก และไม่มีสถานที่ฝึกซ้อมสำหรับผู้เล่น โดยคนไทยที่ตอบไว้ว่า ไม่ต้องห่วงหรอกว่าไทยนั้นจะมีหมู่บ้านนักกีฬาหรือเปล่า ไปห่วง ประเทศตัวเองเถอะว่าจะมีเงินส่งนักกีฬามาแข่งหรือเปล่า จะมีเงินจ่ายค่าที่พักหรือเปล่า โดยภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า มันเอาธงอะไรมาวะนั่นน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไทยเจริญกว่าที่เขมรคิดไว้เยอะ แสดงว่าไม่ใช่ชนชั้นแรงงาน ถ้าพวกนี้น่ะ เขาจะรู้ดี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไทยจัดมาหลายรอบละ ตื่นตูมไม่เข้าเรื่องสภาพ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ก่อนหน้านี้ส่งนักกีฬามาไม่กี่สิบทำมาเป็นห่วงที่พักที่ซ้อมปัดโท ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ทำอย่างกับไทยเพิ่งจะเคยจัดกีฬาระดับเอเชียงั้นแหละ ระดับโลกเราก็จัดมานักต่อนักแล้ว แค่นี้นะจิบจิบอีก2 ปีจะได้รู้มืออาชีพเขาจัดยังไง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนพูดเขาเคยมาอยู่ยังสภาพนะไม่แออัดเหมือนครั้งที่ 32 หรอกนะ แถมที่อยู่ที่กินเดินทางสะดวกสบาย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เอาวะ ประเทศที่เปิดไฟ รถกระบะแทนในพิธีรับเหรียญช่างกล้าเนาะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เหมือนมันเพิ่งเติมเน็ตแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า จริง เพราะเป็นการใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่สร้างมาแล้วปล่อยทิ้งร้าง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่เคยเข้าพักโรงแรมของทางมหาวิทยาลัยที่เปิดให้บริการละสิถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ต้องยุ่งเรื่องของประเทศกูหรอกนะ ทั้งที่พักในมหาลัย โรงแรม รีสอร์ท ศูนย์กีฬา สนามซ้อมสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และอื่นๆ blah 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 และเสบียงอาหารการกิน ประเทศกูน่ะมีครบครัน เพื่อน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มหาลัยที่ประเทศนั้นน่ะอาจจะเรียนแบบร้อนๆ หรือไม่มีโรงแรมน่ะ นี่ไม่มั่นใจ แต่มหาลัยที่เอามาลงมีแน่ๆ ที่สำคัญน่ะ ลบโพสต์ทำไม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถึงจะพักมหาวิทยาลัยก็ดีกว่าไปนอนอัดเป็นปลากระป๋อง3กระป๋อง20เหมือนประเทศมันหรอกพูดไม่ดูสภาพบ้านตัวเองเลยไอ้เหม็นเขมรน่ะ ยังไงก็ยังเป็นเขมรอยู่อย่างนั้นแหละก้มหน้าใช้หนี้จีนไปซะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคืบหน้าล่าสุดนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าล่าสุดติอาโกเตเซราสอดโดนเขมรลอยแพ เหตุเป็นพรีเซนเตอร์เชิญชวนคนเล่นพนันออนไลน์ ร้อนเงินแหละดูออก ติอาโกเตเซรานักชกบราซิลกำลังถูกแฟนมวยชาวกัมพูชาต่อต้านอย่างหนัก หลังรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทพนันออนไลน์เชิญชวนคนเล่นพนันออนไลน์ กำปั้นชาวแซมบ้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับชาวไทยโดยบอกว่ากุนขแมร์เป็นต้นตำรับของมวยไทยทำให้ถูกต่อต้านจนต้องเก็บข้าวเก็บของไปอยู่เขมรได้รับการต้อนรับจนถือสัญชาติเขมรแถมยังได้ชื่อใหม่ด้วยว่า เสนจันทร์ฤทธิกุล อย่างไรก็ตามล่าสุดนั้นเหมือนเจ้าตัวจะมีปัญหาดันไปรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทพนันออนไลน์เชิญชวนคนมาเล่นพนัน ส่งผลให้แฟนมวยหลายคนนั้นไม่พอใจเข้าไปต่อว่าเป็นจำนวนมาก ดังเช่นนี้ครับคนแรกคอมเมนต์ว่าเราผิดหวังในตัวคุณถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนรอบตัวคนจะช่วยเขา วงเล็บเรื่องเงินไม่ใช่ให้เขามาเป็นพรีเซนเตอร์ชวนเล่นพนันถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผิดหวังว่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เราไม่ต้องการคนที่สนับสนุนพนันออนไลน์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้าเป็นแบบนี้น่ะต่อไปผู้คนจะถูกมอมเมาและหมดเงินได้ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเราชอบกีฬานะแต่ไม่ใช่พนันถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคุณอาจจะเสียแฟนๆที่ไม่ชอบพนันได้ เทียโก้ตั้งแต่ย้ายออกจากไทยเหมือนจะมีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเปิดรับบริจาคเงินไป ล่าสุดมีอาการเจ็บขึ้นชกไม่ได้อีกแล้ว จึงต้องรับเป็นพรีเซนเตอร์บริษัทพนันออนไลน์ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ส่งผลทันตาเห็น ถ้าไม่เห็นกลับมาทำหากินในไทยอีกนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าหมดซีเกมก็หมดค่าแล้วไงถึงเวลาแยกย้ายถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเนรคุณครูก็สมควรแล้วล่ะสมน้ำหน้ามันแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขาก็เอาไปกะจะเคลมมวยไทยพอกระแสมันเคลมไม่ได้ใครจะไปเลี้ยงค่ายมวยในเขมรก็เยอะแยะไม่ใช่ว่าเองน่ะจะเก่งนี่ก็เพิ่งแพ้นักมวยไทยอีกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่นานหรอกได้กลับบราซิลอย่างแน่ๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสงสัยเป็นคนชอบความท้าทายเลยเลือกไปอยู่นู่นอยู่นี่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลบหลู่ครูมวยไทยผลสุดท้ายก็เป็นเยี่ยงนี้ล่ะสมควรแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า รักคนถ่อยชีวิตก็ต้องดำเนินไปตามวิถีคนถ่อยธรรมะเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้เสมอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเรียนแกะสลักตอนนี้น่ะงานกำลังรุ่งบอกเลยนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนอย่างเขาน่ะไม่เจริญหรอก มีให้เห็นทั่วไปนิสัยแบบนี้ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ก็บอกแล้ว สันดอนขุดได้สันดานขุดยากไม่นึกว่ามันจะออกสันดานเร็วขนาดนี้ ก็แสดงออกธาตุแท้ของมันออกมาเป็นไงล่ะพี่น้องเขมรพวกต่างสีผิวสายเลือดห่างกันการสั่งสอนต่างกันอย่างไง ไทยเขมรก็ ผิวสีเดียวกันสายเลือดก็ใกล้เคียงกันดีกันบ้างทะเลาะกันบ้างก็ให้อภัยกันดุจพี่ดุจน้องนะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้นะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนไทยด้วยกันครับ